นี่นายคือใครกันแน่ ฉันชื่อเย่จงหมิน และเธอล่ะ ชื่ออะไรงั้นเหรอ ฉันชื่อมู่ซินเฟย มู่ซินเฟยอย่างนั้นเหรอ มู่ซิน ผู้ที่มีพลังแข็งแกร่งระดับ 9 ในอีก 10 ปีข้างหน้าคนนั้นน่ะเหรอ มันเกิดอะไรขึ้นน่ะ โลกถูกโจมตีอย่างที่คุณเห็น คนส่วนใหญ่ก็กลายเป็นซอมบี้หมดแล้ว ฉันเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใครเป็นคนโจมตีโลก มีเพียงมนุษย์ไม่กี่คนที่ไม่กลายเป็นซอมบี้ เช่นเดียวกับเธอและฉัน แล้วเราควรจะทำยังไง จะมีคนจากรัฐบาลมาช่วยเราหรือเปล่า ในช่วงไม่กี่นาทีที่ผ่านมา รัฐบาลและกฎหมายได้พังทลายลงแล้ว สถานการณ์ข้างนอกตอนนี้คือนรกซอมบี้ โลกซอมบี้งั้นเหรอ เธอก็เป็นแค่ผู้หญิงธรรมดา ในอีก 10 ปีข้างหน้า เธอจะเป็นผู้มีพลังระดับ 9 ได้ยังไง นอกจากเธอเป็นมหาอำนาจระดับ 9 ดาว มันจะต้องมีอะไรพิเศษเกี่ยวกับเธอแน่ มานี่สิ ฉันจะบอกกฎการเอาชีวิตรอดในโลกของซอมบี้ นี่เรียกว่ารูเล็ตวันสิ้นโลก เสบียงและอาวุธส่วนใหญ่ในโลกซอมบี้นั้น มาจากรูเล็ตพวกนี้แหละ ต้องเติมร่องเหล่านี้ให้เต็มและหมุนวงล้อ รูปร่างแบบนี้เหมือนกับสิ่งที่ติดอยู่บนหน้าผากของเหล่าซอมบี้เลย ใช่แล้ว มันคือคริสตัลซอมบี้สีเทา เมื่อเติมครบหมดแล้วจะสามารถหมุนวงล้อได้ครั้งเดียว การที่จะหมุนรูเล็ตแต่ละครั้งจะต้องฆ่าซอมบี้ถึง 7 ตัวเลยงั้นเหรอ ใช่แล้ว ยิ่งของในรูเล็ตมีค่ามากเท่าใด ก็จะต้องใช้แกนคริสตัลมากขึ้นตามไปด้วย แต่รูเล็ตมีหลายช่องมากเลย ในแต่ละวงล้อจะมีรางวัลที่แตกต่างกันด้วยใช่ไหม ใช่แล้วล่ะ ผู้หญิงคนนี้หัวไวมาก แถมยังเข้าใจสถานการณ์ได้ไวอีกด้วย เธออยากดูการหมุนรูเล็ตไหมล่ะ ฉันจะออกไปล่าซอมบี้สัก 2-3 ตัวก่อน ปิดประตูไว้ด้วยล่ะ อย่าให้พวกมันเข้ามาได้ ล่าซอมบี้อย่างนั้นเหรอ ว้าว สุดยอดมากเลย ได้แกนคริสตัลซอมบี้มาตั้ง 11 ชิ้นแน่ะ เท่านี้ก็สามารถหมุนรูเล็ตได้แล้วสินะ เอาแล้วนะ ฉันจะหมุนรูเล็ตให้ดู ได้อาหารเนี่ยนะ ในยุควันสิ้นโลก อาหารกระป๋องก็ถือเป็นสิ่งที่หายากมาก ก็ถือว่ายังดีแหละนะ ที่บ้านของฉันเองก็มีอาหารเพียงพอให้เราได้กินเป็นเวลานานเลยแหละนะ บัดซบสุดๆไปเลย นี่เธอก็ลองดูเองบ้างสิ จริงเหรอ ในอนาคตผู้แข็งแกร่งระดับ 9 ดาว มูซินเฟย จะหมุนได้อะไรกันนะ ในช่วงแรกของการหมุนรูเล็ตนั้นหมายถึงโอกาสที่จะพัฒนาได้อย่างรวดเร็ว ซึ่งมันมีค่ามากเลยล่ะ หวังว่าเธอจะโชคดีนะ ดูสิ ฉันได้อันนี้ด้วยล่ะ มันคืออะไรเหรอ นี่คือการ์ดยกเว้น มันล้ำค่ามากเลยละ แม้ว่าตอนนี้มันจะไม่จำเป็น แต่ว่าเมื่อมีอุปกรณ์และทักษะที่สำคัญในอนาคต การ์ดยกเว้นใบนี้คือสิ่งที่ล้ำค่ามากเลยล่ะ เธอโชคดีมากเลยนะ ผู้หญิงคนนี้โชคดีมากจริงๆ งั้นฉันขอใช้โชคของเธอหน่อยละกัน วันต่อมา จะออกไปตั้งแต่รุ่งสางเลยเหรอ ใช่แล้วล่ะ จะออกไปหาแกนคริสตัลน่ะ ทำไมต้องออกไปตั้งแต่เช้าแบบนี้ล่ะ เป้าหมายของวันนี้คือหาให้ได้ 100 แกนคริสตัล ผู้ชายคนนี้เป็นคนที่น่าเชื่อถือได้มากจริงๆ ฉันเองก็จะไม่อยู่เฉยๆเหมือนกัน ครัวนี่แหละคือโลกของผู้หญิง ฉันจะทำอาหารให้เทียบเท่ากับแกนคริสตัล 100 เม็ดที่เขาหามาให้ได้ ลุยแล้วนะ ฉันกลับมาแล้ว เป็นยังไงบ้างน่ะ มีทั้งข่าวดีและข่าวร้าย เธออยากฟังเรื่องไหนก่อนล่ะ งั้นฉันขอฟังข่าวดีก่อน ข่าวดีคือในละแวกนี้ไม่มีมนุษย์ปกติหลงเหลืออยู่อีกแล้ว และฉันก็ฆ่าซอมบี้แถบนี้ทั้งหมด สุดยอดไปเลย แล้วข่าวร้ายล่ะ ฉันฆ่าซอมบี้ทั้งหมดที่มีในละแวกนี้แล้ว แต่ได้คริสตัลมาแค่นี้เอง ไม่เป็นไรหรอก นี่ก็หมุนรูเล็ตได้ 2-3 ครั้งแล้วนะ นี่ ฉันหิวนิดหน่อยนะ มีอะไรให้ฉันกินบ้างไหม ขอโทษด้วยนะ ฉันทำอาหารไม่ค่อยเป็นน่ะ รสชาติก็โอเคเลยนะ แม้ว่ามันจะไม่เหมือนกับร้านอาหารก็เถอะ แค่มีอะไรให้กินก็ดีแล้ว เมื่อก่อนฉันน่ะ เคยหิวจนเกือบกินเนื้อมนุษย์มาแล้วนะ เอาละกินอิ่มแล้ว มาลุยกันต่อเลยดีกว่า เอาละครั้งนี้มาดูกันว่าเธอจะสุ่มได้อะไร ไม่อยากจะเชื่อเลย เธอสุ่มได้อาวุธระดับสูงติดต่อกันถึง2ครั้งเลยเหรอเนี่ย คุณเองก็ลองดูอีกครั้งสิ ไม่ละ ฉันดวงไม่ค่อยดีนะ ไหนดูสิ ฉันจะทำให้คุณโชคดีเอง ฉันขอให้คุณโชคดีอ๋อไอเทมที่ออกไปแล้วจะไม่สามารถสุ่มได้อีก และตอนนี้เหลือแค่ 6 รางวัลในรูเล็ต โอกาสในการได้รับยาเสริมความแข็งแกร่งคือ1ใน 6 อย่างนั้นเหรอ นี่คุณน่ะ ต้องการใช้บัตรยกเว้นเพื่อลบตัวเลือกอื่นๆไปไหมล่ะ ขอโทษนะ ฉันไม่รู้จริงๆ ว่ามันทำแบบนั้นได้ ฉันขอโทษ ช่างมันเถอะน่า ตอนนี้มีโอกาส1 ใน 5ที่จะได้น้ำยาเพิ่มประสิทธิภาพสินะ ต้องขอพรจากสวรรค์แล้วล่ะ สำเร็จ น้ำยาเพิ่มประสิทธิภาพ มันจะช่วยเสริมพลังกายภาพให้กับผู้ใช้สูงสุดอย่างน้อยก็เป็น3เท่าของพลังดั้งเดิม ในช่วงแรก น้ำยาเพิ่มประสิทธิภาพแบบนี้สำคัญที่สุดแล้ว ถ้าดื่มยานั่นร่างกายจะแข็งแกร่งขึ้นใช่ไหม ไม่ต้องกังวล ฉันจะทำให้เธอได้เห็นสิ่งที่น่าสนใจเอง เฮปารินที่ได้มาจากโรงพยาบาลมีประโยชน์มากจริงๆ นี่นายสามารถเปลี่ยนน้ำยาเพิ่มประสิทธิภาพจาก1ขวดให้กลายเป็น2ขวดได้อย่างนั้นเหรอ ถ้าได้น้ำยาเพิ่มประสิทธิภาพมากขึ้นแล้วก็ เราจะสามารถนำไปแลกเปลี่ยนเป็นการ์ดหรือ skill หรือยาพิเศษกับคนอื่นได้นะ อย่างนั้นเหรอ แล้วคุณรู้เรื่องนี้ได้ยังไงน่ะ เนี่ยแย่แล้ว ต้องควบคุมอุณหภูมิให้ดี ดูเหมือนว่าตอนนี้มันจะสูงขึ้นไปหน่อยแล้ว จำสิ่งที่ฉันทำเอาไว้ให้ดี และควบคุมอุณหภูมิให้ได้ ยาขวดต่อไปเป็นของเธอ ได้เลย ฉันจะจำให้ได้ เท่านี้เราก็จะได้น้ำยาเพิ่มประสิทธิภาพเป็น2ขวดแล้ว นี่นาย ฉันทำเสร็จแล้วล่ะ ชิเงียบก่อน มีอะไรงั้นเหรอ ชิบหายแล้ว หนีเร็ว อะไรกันน่ะ มีบางสิ่งที่เลวร้ายยิ่งกว่าซอมบี้กำลังมาที่นี่ มันคืออะไรอย่างนั้นเหรอ แมลงกำลังมา ตัวเลือดกลายพันธุ์ แมลงกินคน วิวัฒนาการมาจากเชื้อไวรัสซอมบี้ ด้านการต่อสู้พวกมันนั้นไม่ค่อยโดดเด่น พวกมันออกหาอาหารกันเป็นฝูง ช่วยฉันดันตู้นี่ที พวกมันคือตัวอะไรงั้นเหรอ มันคือแมลงกลายพันธุ์ วันสิ้นโลกไม่เพียงแต่ทำให้มนุษย์กลายพันธุ์ แต่ยังทำให้สัตว์และพืชกลายพันธุ์ตามไปด้วย สัตว์และพืชกลายพันธุ์ที่จะโจมตีมนุษย์ที่เหลืออยู่ และพวกมันรอดด้วยการกินมนุษย์ ไม่ต้องกังวลนะ มีฉันด้วยอยู่ทั้งคน อยู่ข้างในไว้ล่ะ อย่าออกมา ถ้าไม่ได้คำสั่งจากฉัน แล้วคุณล่ะ ไม่ต้องห่วง แล้วฉันจะรีบกลับมา ได้เวลาแล้วสินะ แม้ว่าผลข้างเคียงของมันจะค่อนข้างน่ารำคาญก็เถอะ